สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะซื้อของไปเซอร์ไพรส์เพื่อนนะคะ
ใช่ค่ะ เป็นงานวันเกิดเพื่อนเนาะเดี๋ยวเราไปเลือกซื้อของกันเลยนะคะ
เอาอันลูกเอาสองอันอันนี้เลย มันต้องกิน15 บาท 15 บาทเหมือนกันนะ เอาไหนเอาอันนี้ดีกว่ามันโอเคเพื่อนนะคะ เราไปเดี๋ยวเราวิ่งไปที่หน้าโรงเรียนก่อน เขาจะเป็นโรคอาหารโรงเรียนสากลเขาตื่นก่อนอ่ะมันเขาตื่นก่อนแล้วเขาต้องคุยกันหมู่ออก
ร้านนั้นเขาเสียเร็ว
โอเค
เดี๋ยวเราจะซื้อไปเลือกซื้อก่อนเลยนะคะ
อันนี้เลยไม่ อันนี้หรือเปล่าอันนี้
สตรอเบอรี่นะคะ
สตรอเบอรี่
หนึ่งอันแล้วก็
สตรอเบอรี่
บราวนี่
อันนี้ไม่ต้องซื้อหรอกซื้ออันเดียว
อันนี้ไม่ต้องซื้อซื้ออันเดียว
เนี่ยซื้อสองคนตั้งเยอะ
ไม่เป็นไรเอาเดียว
เอากินให้จีน่ากินคนเดียว
ฉันกินฉันก็เก๋เลย เอาสองอัน
ถ้าจะกินด้วยก็เอาไปไม่
หลายแหม
ไม่ไม่
เอา ร่วมกันนะมันหลายคน
หรือว่าเอานี้ไหมเราก็ไม่รู้
เอาอันนี้ไปแพ็คหนึ่ง
สองอันนะคะ
แพ็คละกี่บาท
แพ็คละ60
นั่นไม่นะเดิน
เอานี้เอานี้
เอาสองนี้
มืดมันมืด โอเค
เอานี้กับ
กับบราวนี่นะ ซื้ออันนี้นะคะบราวนี่กับก็สตรอเบอรี่ซื้อสองอันเดี๋ยวเราจะไปคิดตังค์แล้วนะคะ
ตอนนี้
แล้วก็รับชมต่อได้เลยเนาะ
โอเคนี้เลยเนาะ
ตอนนี้เรา
มีสองอันนี้นะคะ
วุ่นวายกันนะว่าแพ็คนี้ห่อละกี่บาท
ใช่เราวุ่นวายกันมากเลยว่าเราจะเอาอันไหนบ้าง
เอานี้ก็ได้เนาะ ไม่
โอเค
โต เดี๋ยวเราไปจ่ายเงินกันเลยนะคะ
แล้วก็ประกวดโรงเรียนพระราชทานนะคะ ตรงนี้เนาะนี่
โอเคเรามาเอาจูเลียบ้างเนาะเพราะว่าเป็นคนขายเนาะ
Give it everything, everything that you've got.
No, never knew that I could feel this way.
แป๊บนึงนะคะเราต้องไปตรวจสอบอยู่ห้องออมสินก่อนนะคะ ตามมา
ห้องธนาคารโรงเรียน อยู่ไหม บ่มี
โมมี่มีแต่สองคน
บ่มีเอียงมาพังทลาย
เฮ้ยเฮ้ย นั่นนี่นั่นนี่ นี่สิ มันจะร่วมเงินออกร่วมบอ
It doesn't have the decency to warn ya. It comes along and taps you on the shoulder. You fall into the arms that now will hold you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. เอา แล้วก็จะมากินเค้กนะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่เค้ก มันจะเป็นบราวนี่เนาะ
เอาเงินใครเนี่ย เล่นกับน้องตอนเช้า ดีน่า
ขาเลย
เงินหมดดีน่าว่าเจ็บพวกนะ
แมนบอ
ยี่หลี คุณมีภาษีมันขายไม่เป็นบาท
เนี่ยค่ะ อะไรของมึงอ่ะ
ค่ะก็
อีไม่ยาเสนอหน้าเสนอตา
เรานะคะก็
ไปพูด
โตแล้ว
เราก็จะมาอวยพรงานวันเกิดให้จีน่านะคะ ขอให้จีน่ามีความสุขมากๆ
ไม่
ขอให้รักกับจ๊อบนานๆนะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ถ้าใครชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์และอย่ากด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ